สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Guiding Light 789 รายการของช่อง Nadia Tarot ค่ะ คือช่องของเดียจะมี 3 รายการค่ะ Guiding Light 789 จะเป็นการทำนายไพ่ยิปซีเชิงจิตวิญญาณ 789 Wisdom Talk เป็นปัญญาญาณแห่งการตื่นรู้ ถ่ายทอดความรู้เชิงจิตวิญญาณ แล้วก็ Self-Talk Sunday จะเป็นคลิปเสียงโปรแกรมจิตที่เต็มไปด้วยพลังงานจากจักรวาลค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับโชคชะตาของคุณในวันนี้ และคุณจะได้รับคำแนะนำที่สามารถนำไปใช้ในการเติบโตทางจิตใจและความสุขภายในชีวิต ขอให้คุณตั้งใจเปิดใจรับพลังจากจักรวาลในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปที่คำทำนาย ขอให้คุณหาที่เงียบสงบ หายใจเข้าลึกๆ ขอให้คุณเปิดใจให้จักรวาลนำพาคุณไปในทางที่ดีค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มเลือกไพ่จากทั้งหมด 3 ใบนะคะ 1 2 3 และคุณจะเลือกใบที่คุณรู้สึกมีพลังดึงดูดมากที่สุด หากคุณรู้สึกว่าอันไหนโดดเด่นหรือดึงดูดคุณเป็นพิเศษ ให้เลือกที่สอดคล้องกับความรู้สึกของคุณค่ะ ทุกใบมีพลังพิเศษที่จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำจากจักรวาล ตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่าคำทำนายจากจักรวาลจะเป็นอย่างไรสำหรับแต่ละใบที่คุณเลือกค่ะ ถ้าคุณเลือกไพ่ใบที่ 1 มาฟังคำทำนายกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรก Page of Cups ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนเด็กน้อยที่มีจินตนาการสดใสและหัวใจที่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ วันนี้คุณอาจได้รับข่าวดีในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ หรือแรงบันดาลใจที่คาดไม่ถึง เช่น อาจมีคนมาสารภาพความในใจ หรือมีโอกาสในงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น นี่คือช่วงเวลาที่คุณควรฟังเสียงของหัวใจตัวเองค่ะ ถ้ามีไอเดียหรือแรงบันดาลใจอะไร ให้ลงมือทำดู อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้นะคะ ไพ่ใบถัดมาก็คือ The Moon เป็นไพ่ที่แสดงถึงความลึกลับ และสิ่งที่ยังไม่ปรากฏชัด บางครั้งเราอาจเผลอเหตุการณ์มีเจอเหตุการณ์ที่ทำให้สับสน หรือรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่ยังปิดบังอยู่ วันนี้คุณอาจพบกับความลังเลในบางเรื่อง เช่น การตัดสินใจที่จะต้องรอข้อมูลเพิ่มเติม หรือเหมือนมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ คำแนะนำจากไพ่ใบนี้คืออย่ารีบเร่งตัดสินใจในวันนี้นะคะ ลองฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้มากขึ้น และรอจนกว่าสิ่งต่างๆจะชัดเจนขึ้น ความสงบจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมที่แท้จริงค่ะ ไพ่ใบที่ 3 คือ The World นี่คือไพ่แห่งความสำเร็จและความสมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งที่คุณทุ่มเทมากำลังจะผลิดอกออกผล ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำมานาน หรือความสัมพันธ์ที่คุณดูแลอย่างดี คุณจะรู้สึกถึงความพึงพอใจในวันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามอย่าหยุดแค่จุดนี้นะคะ ให้ใช้ความสำเร็จนี้เป็นแรงผลักดันในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ชีวิตคือการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ และไพ่ใบสุดท้าย 10 ไม้เท้า ไพ่ใบนี้แสดงถึงภาระหรือหน้าที่ที่อาจจะหนักเกินไป วันนี้คุณอาจรู้สึกเหนื่อยจากงานหรือความรับผิดชอบที่ต้องแบกไว้ แต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ลองขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือแบ่งเบาภาระกันได้ค่ะ อย่าลืมว่าเราไม่ได้ต้องทำทุกอย่างคนเดียว การรู้จักแบ่งงานหรือพักผ่อนบ้าง จะช่วยให้คุณเดินหน้าไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ สรุปคำทำนายในวันนี้นะคะ จักรวาลส่งสัญญาณให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ระมัดระวังในสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน ฉลองกับความสำเร็จที่คุณได้รับ และอย่าลืมแบ่งเบาภาระเพื่อให้ได้มีเวลาดูแลตัวเอง ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องผสมผสานระหว่างความตั้งใจและการพักผ่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามคำทำนายจิตวิญญาณ หวังว่าคำแนะนำจากจักรวาลจะช่วยนำทางให้คุณไปสู่ความสงบและการเติบโตทางจิตใจ ใครที่อยากให้ดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดในคำอธิบายคลิปค่ะ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nadia Tarot 789 เพื่อรับคำทำนายและพลังจากจักรวาลในทุกๆวัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ใบที่ 2 พร้อมหรือยังคะ มารับพลังบวกจากจักรวาลไปด้วยกันเลยค่ะ โชคชะตาของคุณวันนี้ ไพ่ใบแรกค่ะ The Chariot ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น และขอการควบคุมตัวเอง การก้าวไปข้างหน้า เพื่อพิชิตเป้าหมายของตัวเอง ในวันนี้จักรวาลกำลังส่งพลังให้คุณเดินหน้าด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหรือความท้าทายอะไร สิ่งสำคัญการมีสมาธิและควบคุมทิศทางชีวิตของคุณเองค่ะ ตัวรถม้าบนไพ่แสดงถึงการเดินทางที่ต้องอาศัยความสมดุลระหว่างพลังสองด้าน บางครั้งชีวิตอาจมีความดึงดันจากภายนอก หรืออารมณ์ที่ปะทะกันในใจ แต่ถ้าคุณจับบังเหียนชีวิตให้แน่น คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่างามค่ะ The Chariot คือการก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น คำแนะนำก็คืออย่าปล่อยให้สิ่งรบกวนมาหยุดยั้งคุณ โฟกัสที่เป้าหมาย แล้วคุณจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ค่ะ ต่อมาคือ Knight of Swords อัศวินถือดาบ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความกระตือรือร้น ความเร็ว และการตัดสินใจที่รวดเร็วค่ะ วันนี้คุณอาจรู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะลงมือทำในสิ่งที่ต้องการโดยไม่ลังเล เช่น อาจเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การเจรจา หรือการแก้ปัญหาที่ต้องการความเด็ดขาดค่ะ แต่นอกจากความเร็วแล้ว ไพ่ใบนี้ยังเตือนให้ระวังการเร่งรีบจนละเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ บางครั้งการกระตือรือร้นมากเกินไป อาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ Knight of Swords คือการลงมือทำอย่างมั่นใจ แต่ให้ระวังความใจร้อนไว้ด้วย คำแนะนำคือใช้พลังนี้อย่างชาญฉลาดค่ะ คิดให้รอบคอบก่อนลงมือ และอย่าปล่อยให้ความรีบเร่งทำให้คุณเสียโอกาสดีๆไป มาถึงไพ่ใบที่ 3 ค่ะ Two of Swords คือ 2 ดาบ ไพ่ใบนี้แสดงถึงสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ คุณอาจรู้สึกลังเลหรือยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหนดี เป็นภาพของการถูกปิดตาถือดาบสองเล่ม สะท้อนถึงความขัดแย้งในใจ หรือการที่คุณยังไม่ได้ข้อมูลครบถ้วน ไพ่ใบนี้บอกให้คุณลองใช้เวลาทบทวน หรือขอคำแนะนำจากคนที่ไว้ใจได้ เพื่อช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ 2 ดาบคือการคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ คำแนะนำคืออย่ากดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ บางครั้งการให้เวลาตัวเองสักนิดเพื่อคิดทบทวน จะช่วยคุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ 6 เหรียญ ไพ่ใบนี้แสดงถึงการให้และรับอย่างเท่าเทียมกัน การให้และรับอย่างสมดุล การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้คุณอาจพบโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การแบ่งปันทรัพย์ หรือความรู้ รวมถึงอาจมีคนยื่นมือมาช่วยคุณได้เช่นกันค่ะ คำแนะนำคือให้แบ่งปันหรือเปิดใจรับความช่วยเหลือ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวค่ะ สรุปคำทำนายวันนี้นะคะ จักรวาลกำลังบอกให้คุณเดินหน้าด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นของ The Chariot แล้วลงมือทำสิ่งสำคัญด้วยความกระตือรือร้น แต่ถ้าเจอความลังเล อย่าลืมใช้เวลาทบทวนสักนิด และมอบพลังบวกผ่านการให้และรับในวันนี้ค่ะ ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องสร้างสมดุลระหว่างการลงมือทำและการแบ่งปันค่ะ ขอให้คุณมีวันที่สดใสและเปี่ยมไปด้วยพลังบวกนะคะ ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Nadia Tarot 789 ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคำทำนายดีๆ แบบนี้ทุกวันค่ะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ตามรายละเอียดในคำอธิบายคลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเลือกไพ่ใบที่ 3 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Nadia Tarot 789 เพื่อไม่ให้พลาดคำทำนายดีๆแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรก Temperance ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความสมดุล การปรับตัว และความพอดีในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาอะไรในวันนี้ ไพ่ใบนี้บอกว่าทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ด้วยความอดทน และการปรับตัว จากสัญลักษณ์หลักบนไพ่ การเทน้ำจากถ้วยหนึ่งไปยังอีกถ้วยหนึ่ง หมายถึงการจัดการพลังงานในชีวิตของคุณให้สมดุล น้ำบนไพ่สะท้อนถึงอารมณ์และความรู้สึก คุณคือตัวแทนของการเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งจักรวาล ในวันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นหรือการปรับตัวในงานหรือความสัมพันธ์ อย่ารีบเร่งตัดสินใจ ค่อยๆจัดการทุกอย่างด้วยความใจเย็น แล้วสิ่งดีๆจะตามมาค่ะ Temperance คือการจัดการสมดุลในชีวิตและความอดทน แนะนำให้หยุดพักบ้างเพื่อปรับสมดุลในชีวิต หาเวลาผ่อนคลาย เช่นการนั่งสมาธิหรือหากิจกรรมที่ทำให้ใจสงบค่ะ ต่อมาที่ไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม การวางแผนเพื่อความสำเร็จ วันนี้คุณอาจต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือมีโอกาสได้แสดงทักษะและความสามารถของตัวเอง ไพ่ใบนี้ยังแสดงถึงการที่คนรอบข้างให้การยอมรับในความเชี่ยวชาญของคุณค่ะ การทำงานร่วมกันกับทีม แสดงถึงพลังของการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม คำแนะนำจากไพ่ใบนี้คือ อย่าทำทุกอย่างคนเดียว ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือแบ่งงานให้เหมาะสม เพื่อให้ทุกอย่างสำเร็จตามเป้าหมายค่ะ สามเหรียญคือการร่วมมือกันเพื่อความสำเร็จ มีคำแนะนำให้วางแผนการทำงานร่วมกับทีมให้ชัดเจน เชื่อมั่นในทักษะของตัวเอง และแสดงมันออกมาอย่างเต็มที่ สำหรับไพ่ใบที่ 3 ก็คือ 5 ดาบ ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงความขัดแย้งหรือความรู้สึกเสียเปรียบในบางสถานการณ์ วันนี้คุณอาจพบว่ามีบางเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขได้โดยการเอาชนะ บางครั้งการถอยออกมาหรือปล่อยผ่านอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ เราจะเห็นว่ามีสุนัขสองตัวเดินจากไปด้วยความพ่ายแพ้ นี่คือสัญลักษณ์ของการตระหนักว่าบางชัยชนะ อาจไม่คุ้มค่ากับการสูญเสีย บางครั้งการปล่อยผ่านคือชัยชนะที่แท้จริง อย่าปล่อยให้ความขัดแย้งมาทำลายพลังงานบวกของคุณค่ะ ถอยออกมาเพื่อมองภาพรวม แล้วอย่าลืมให้อภัยตัวเองและผู้อื่น สุดท้ายค่ะ คุณได้ไพ่ King of Pentacle King of Pentacle ราชาถือเหรียญ ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงความมั่นคงทางการเงินและความสำเร็จในระยะยาว วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผนทางการเงินค่ะ การลงทุน คุณมีศักยภาพที่จะสร้างความสำเร็จได้ด้วยความรอบคอบและการจัดการที่ดี กษัตริย์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญทองคำขนาดใหญ่ แสดงถึงความมั่งคั่งและมั่นคง คำแนะนำคือให้ใช้ทรัพย์ที่มีอย่างชาญฉลาด และแบ่งปันสิ่งนี้กับผู้อื่นด้วยนะคะ สรุปคำทำนายวันนี้นะคะ ไพ่ทั้ง 4 ใบ ให้คำแนะนำที่ชัดเจนมากค่ะ Temperance บอกให้คุณจัดสมดุลในชีวิต 3 เหรียญกระตุ้นให้คุณทำงานร่วมกับทีมเพื่อความสำเร็จ 5 ดาบเตือนว่าไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกคนเสมอไป และราชาถือเหรียญบอกถึงความมั่นคงทางการเงินอยู่ในมือของคุณค่ะ หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยสร้างพลังบวกและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามคำทำนายจิตวิญญาณ หวังว่าคำแนะนำจากจักรวาลจะช่วยนำทางให้คุณไปสู่ความสงบและการเติบโตทางจิตใจ ใครที่อยากให้ดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดในคำอธิบายคลิปค่ะ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nadia Tarot 789 เพื่อรับคำทำนายและพลังจากจักรวาลในทุกๆวัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ